ในปีนี้เราก็เปิดหลักสูตรนานาชาติเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตอบสนองผู้เรียนมีนักศึกษาต่างชาติมากยิ่งขึ้นด้วย และหลักสูตรออนไลน์ของเราก็เป็นหลักสูตรที่ทันสมัย ซึ่งสามารถที่จะตอบโจทย์ผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาปัจจุบันของเรา หรือศิษย์เก่า และก็ประชาชนโดยทั่วไป พัฒนา skill ทักษะของผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นทางด้าน hard skill หรือ soft skill ก็ตาม สามารถที่จะเรียนเป็นแบบ non credit สามารถสะสมแบบหน่วยกิตเพื่อรับในเรื่องของปริญญาได้ หลักสูตรพวกนี้นะฮะตอบโจทย์สังคมได้แน่นอนครับ ในฐานะรักษาการแทนอธิการบดี ผมก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาสถาบันของเราในเรื่องของ The World Master of Innovation ต้องพัฒนาทั้งหลักสูตรงานวิจัยให้ทันสมัย และทำให้เกิดความต่อเนื่อง แม้แต่การพัฒนาเข้าสู่ระดับโลกเนี่ยเราก็สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องสืบไปครับ